แอนมาดูไฟท้าย โอ้ทนไหมพี่แบบเนี้ย
นี่ครับทนไม่ทนดูโลโก้ครับ
ของอะไร
เซินเจิ้น
ของจีนบ่
ของจีนส่วนมากก็งานจีนนั่นแหละแต่มันมีจีนที่แบบคุณภาพก็มี ของดีก็มีไงทุกวันเนี้ยงาน อะไรเนี่ย
ฮะ
เยอะแท้
ไม่รู้ดิ
ลบ ไปหลีไปเลี้ยว
อะไรใหญ่แท้ น่ารักไหมคะพ่อ
ค่ะ
น่ารักไหม
ลองต่อดูง่ายไหมนี่ ให้พี่
น่ารักไหมคะ
ลองต่อได้ไหม
นี่ยังน่ารักโดน
อันนี้แค่มีแค่ใบเสร็จใช่ไหม
ใช่มีแค่ใบเสร็จ ไฟท้าย ที่ผมจะเอามาใส่ซูเปอร์เกตนี่
24 โวลต์อ่ะ
24ครับใช่ มันจะติดกี่อันเนาะนี่ตรงไหนบ้างเนาะนี่
ไฟถอย
อะไรเนี่ย
ไฟถอยไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรก
นี่อันนี้ก็ติดไหม
อันนี้ไฟเบรกไหม
อันนี้ของซุปเปอร์เกตเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
บวก
1 5 0 0
ไฟหรี่
5 5 หนูเขียนสมุดบันทึกอะ
ถอย ไฟเบรกไฟถอย ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว มันเหลืออะไรหรือว่ามีไฟเลี้ยงตลอด
สายดินดี
ก็นี่ดินรู้แล้วแหละดิน
ดิน
ดิน หรือว่าบวก
จังเลย
ไฟหรี่
เนี่ย
ไฟเลี้ยว
เนี่ย
ไฟถอย
ไฟเบรก
ไฟเบรก
ที่ใส่สีดอก
มันต้องมีไฟเลี้ยงด้วย
ฮะ
มันต้องมีไฟเลี้ยง ต้องมีไฟแช่
ใช่น่าจะมี
แล้วตัวนี้เป็นกระตุ้นมา
อืม
อยากแล้วต่อเลย
เนี่ย ขาวๆเนี่ยติดไหมเนี่ย จี้แบตเลยบ่
ที่แบบแต่มันเป็น24 โวลต์
ฮะ
มัน24 โวลต์12 โวลต์ก็มันก็ติดแบบบางๆมั้ง จะติดไหม12 โวลต์
12 โวลต์
แบตเตอรี่ ลองที่ดูได้12 โวลต์อาจจะติดดีๆอ่ะ
ขอลองดูสีก่อน นี่คือสีมิ้น
เอาไปจี้ในรถเกี่ยวดูเลยไม่ได้เหรอ จี้ในรถเกี่ยวดูเลยได้ไหม ครับพี่
สีที่เอานั่งหลัก
ครับ
จะเอามาระบาย
นี่แหละ นี่ผมจะฝากพี่ไปให้ชายใหญ่ได้พวกเนี้ยเขารอนี่แหละ
เออ
เขาจะทำแบบไฟให้แล้ว
เดี๋ยวระบายต่อไป
น่าจะใช้ตัวนี้เลย
เอานี่แป๊บนึง เอาตัวเช็คไฟ
ได้
มันจะทนไหมเนี่ย มันก็โอเคนะ มันใหญ่พอไหม ผมว่ามันก็ใหญ่อยู่นะ น่าจะใหญ่พออยู่ มันมีของ FC ที่ส่งมาให้นานแล้ว เอาตัวนี้ไปใส่ตรงหลังหัวเก๋งดีกว่า พอไหม หรือว่ามันเล็กไป หรือว่ามันเล็กไปตัวเนี้ยเนี่ย มันเล็กไปไหมนี่ เนี่ย ที่ FC ส่งมาให้เนี่ย ตัวนี้ เอาไปใส่หลังหัวเก๋งเนาะ ปึ๊บ นี่ เฮ้ยผมว่ามันเล็กไปว่ะ มันเล็กไป มันเล็กไป เนี่ย ทนไหมเนาะนี่
ลองก่อนเดี๋ยวพังคามือ
<laughs> ไหนไปลองดูดิ ชมกันเลย
เอางี้กันเลยอ่ะไงล่ะ
โอ้ คือดิเฮ้ย นี่ พูดน่ะ
ไปเลี้ยว
นี่ไฟเลี้ยว โอ้โหไฟเลี้ยวมันเล็กไปไหมวะ
อันนี้ไฟเลี้ยว
อันนี้อะไร นี่อะไรพี่
ไม่รู้ไฟอะไร ไฟถอย
โอ้นี่ไฟถอยใช่ไหม
ใช่ ไฟเลี้ยว
นี่ไฟเลี้ยว นี่ไฟเบรกบ่ใช่ไหม เนี่ย
อันไหนเนี่ย นี่ไฟหลีป่ะ
โอ้ยังเท่เลย
อ๋อนี่ไฟเบรก
ฮะ
นี่ไฟเบรก
ไหน
มันต้องเอาเขียวเป็นหลักเขียวเป็นไฟหลี
ไหนไฟเบรก
แดง แดงเบรก
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่ ไฟเลี้ยว
นี่ไฟเลี้ยว อ๋อ ถ้า24 โวลต์มันจะสว่างกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
LED ลอง12 โวลต์ก็ได้นี่ไฟถอย
อ๋อ นี่ไฟถอย
เฮ้ยแจ๋วอะไร
คือไหม
นี่ข้างซ้ายเนี่ยอันนี้ข้างซ้าย
ฮะ
อันนี้ข้างซ้าย หมุนกลับหัวก็ไม่รู้
นี
นี่ข้างซ้ายข้าง่ซ้าย
เป็นไงล่ะ นี่ปิดแฟลชไว้ก่อนให้ดูเอา โอ้โห โอ้ยไฟเลี้ยวทำไมมันเส้นเดียวพี่
หรือว่าเจ้างี้ก็ได้
นี่ไฟ ถอยป่ะ ไหน
เนี่ย
นี่อะไร
ไฟเลี้ยวติดค้างไง เดี๋ยวนะ
อ๋อ
อันนี้ค้างใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นของมัน ไม่มีเว้ยธรรมดา
นี่ไฟเบรกใช่ไหม
ไฟเบรก
นี่ไฟถอย
หรือว่าเขาให้เลือกเราเอามั้งเขาให้เลือกเอามั้งว่าจะเอาวิ่ง
หืม
เนี่ยเขาให้เลือกเอาหรือเปล่าเอาวิ่งหรือว่าจะเอาแบบค้าง
อืม
ค้างแบบตามรีเลย์อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ย
ตัวนี้มันเผื่อมีเผื่อรีเลย์ที่แต่งอะ
ใช่ ใช่
รีเลย์กระพริบเร็วอะ ใช่มันมีบอกอยู่ แล้วนี่อะไรนี่ไฟรีป่ะนี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ไฟหรี่
อ๋อ
เขียวเขียว
นี่แม่มาแล้วนี่
เขียวไฟ
สวยไหม
สวย
เนี่ยนะ
ให้คุณเอดูหน่อย
เนี่ยเขียวอ่ะไฟหรี่
อ่า อ่า
แดงไฟเบรก
นะโอ
นี่ไฟเบรก
้
แดงไฟเบรก
สวย
น้ำตาลเลี้ยวค้าง อย่างเงี้ย
อ๋อเลี้ยวค้าง
เลี้ยวแช่เลี้ยวแช่ตามรีเลย์กระพริบในรถ
อืม
อ๋อ
ส่วนเหลืองนี่เป็นไฟวิ่ง แลบ
อ๋อเหลืองเป็นไฟวิ่ง
อ่า
หรือว่าเป็นต่อผ่าหมากหรืออะไรแล้วแต่
ครับ
แบบฉุกเฉินอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยไฟถอย
นี่ไฟถอยยังสว่างเลยอ่ะ โอ้
ไม่สวยได้ไงพี่เก่งหนูโอนตังอ่ะ
ครับสวยครับ สวยมวก
อืม
งามแท้อลาม
นี่แหละให้พี่เก่งเอาไปให้ชายใหญ่พรุ่งนี้เลย เก่งจะไปทำรถให้ดินด่วนพรุ่งนี้ครับ มันมี
LED
อีกแบบหนึ่งสวยกว่านี้อีกเป็นทรง Triple X เลย
อืม
แต่ว่ามันหมดของมันไม่มีครับผมก็เลยเอาตัวนี้
เหรอ
อันนั้นเป็น Triple X เลย X เลย
อ๋อเป็นตัว X นี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นตัว X เลย
เคยเห็นอยู่
มันเหลี่ยมอย่างนี้แหละแต่ว่ามันเป็น
ครับ เปิดมาเป็นตัว X
ครับมันเป็นสไตล์ไฟมันจะเป็นยังไงอะอย่างงี้ป่ะ อย่างงี้อย่างงี้แล้วก็อย่างงี้
อ่านั่นแหละ อืม
มันอ้วนนั้นสวยอยู่ พี่ว่าขนาดนี้ใหญ่พอไหม
อ๋อ
ไฟท้ายเนี่ย ใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่
ครับผมว่าน่าจะใหญ่พออยู่นะ
ใหญ่โอ้ถ้าอย่างนี้มันก็ซุปเปอร์ใหญ่นี่ข้างเดียว
ใช่ โอ้
<laughs> ข้างเดียวไงอลังการเลย
เนาะ งั้นก็ต้องสั่งแบบนี้มาอีกคู่หนึ่งดิใช่ไหม
ได้
อันนี้มันอยู่ตรงหาง
อืม
แล้วก็อยู่ตรงหลังหัวเก๋งด้วย
อ่าใช่
คู่หนึ่ง
ใช่
ต้องสั่งใหม่ชุดหนึ่งตัวนี้ สินค้ารับประกัน7 วันครับ
อืม
ผมต้องเอาใบนี้ไว้
แต่อย่างนี้มันก็เหมาะเด้เนี่ยไอ้ที่ว่าขึ้นแมคโครแล้วพับนี่
เดี๋ยว อ๋
<laughs> แมคโครขึ้น
อ ตัวนี้มันอยู่ข้างในอยู่แล้ว แต่กลัวแต่มันจะขาดเร็วไหม LED ไม่น่าขาดเร็วหรอกเนาะ
ไม่หรอกถ้ามีฟิวขั้นดีๆก็ไม่ขาดหรอก
อ๋อ
อยู่ที่ตัวรถมากกว่า
ครับ
อืม
เดี๋ยวพี่ใส่กล่องไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาบินไว้ เพื่อมันไม่อะไรยังไงจะได้ ส่งให้เขา7 วันไง
อันนี้ลองแล้วยังไม่ได้ลองอันนี้เลย
เออ เอาไปลองอันนี้ ต้องลองให้ครบดิ
ทางขวา
นี่ รับประกัน7 วันครับสินค้าไม่ติดก็ ส่งคืนได้
ผมว่าไอ้ที่ว่าอันที่ติดค้างน่าจะเป็นพวกฉุกเฉินอ่ะ
ฮะ
ไอ้ดวงที่ติดค้างอ่ะ
บอ
น่าจะเป็นฉุกเฉิน
โอ้มีค่าภาษีมูลค่าเพิ่มอีกไหม
เป็นอะไร
มันเป็นบริษัทนี่แหละ
บริษัท เดี๋ยวนี้รูปแบบพวกนี้ก็มีอยู่แล้ว มีแหวก
นี่ชมมันนี้ครับชมมันนี้ เดี๋ยวผมปิดแฟลชก่อนแป๊บหนึ่งเอา นี่มาลองอีกอันหนึ่งครับ
ไฟเหลีย
อ๋อ นี่ไฟหลี
ไฟเบรก
ไฟเบรก อ๋ออุ้ยมันติดหมดเลยนี่หว่า ว่ามันมีขอบข้างที่มันไม่ติด นี่ไฟเลี้ยววิ่ง
เลี้ยว สีน้ำตาลนี่ไฟเลี้ยวค้าง
อ๋อนี่ไฟค้าง
แบบตามรีเลย์ในรถเลยกระพริบ
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ไฟเลี้ยวซิ่ง
อ๋ออันนี้มันเมื่อกี้มันเป็นไฟวิ่ง มันมี3อย่างบ่ เฉพาะไฟนี้เนี่ย
เนี่ยนี่วิ่ง
เอออันนี้วิ่ง
เนี่ยเราก็ติดค้างเห็นไหม
ครับ
เนี่ยพอเราจี้ปุ๊บมันจะติดค้างปั๊บเนี่ย
อืมอืมอืม
ปั๊บเนี่ย เราเลือกเล่นได้
อืม
แล้วแต่ช่างที่เขาจะต่อแน่เขามีลูกเล่นเขา
ครับ นี่ไฟถอย ไฟถอยติดดี
เนี่ยอย่างมันวิ่งอยู่เนี่ยไฟเลี้ยววิ่งอยู่ปุ๊บ
อืม
กดปั๊บมันก็แช่อย่างนี้เลย
อ๋อ
เอาน้ำตาลเข้าไปแหย่อีกเส้นเนี่ยปุ๊บ
ครับ
เนี่ยนะ
อ่า
หรือจะต่อขั้นไว้เป็นไฟหรี่ด้วยก็ได้ประมาณนั้น
อืม
แบบเนี้ยอย่างนี้ไฟหรี่แล้วก็ต่ออันนี้ค้างไว้ด้วย
ครับ
บางคนผมเคยเห็นเนี่ยต่อเงี้ยไว้ค้างไว้พอไฟเลี้ยวน่ะมันจะวิ่ง มันแล้วแต่เขาจะต่อน่ะ
อืม
อันนี้ก็ใช้ได้หมด
ครับ อ่ะนี่จะฝากพี่กิ่งไปพรุ่งนี้ครับ ให้ชายใหญ่ ทำ แบบไฟให้เลย มื่อนี้เอารถฟอร์ดผมไปไหมล่ะ
เอานู่นเลยดีกว่า
ฮะ
นู่นเครื่องมือมันครบดี
อ๋ออุปกรณ์มันครบ
ไม่อยากไปรบกวนของเขา
ไป เอาไปไว้เลยเดี๋ยวลืม
แล้วโอ้ย
ฮะ เดี๋ยวลืมเนาะ
ลืมอะไรลืมไฟลืมเครื่องมือ
ลืมไฟอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลืมไฟ
จะไปแต่เช้าไหมไฟไม่เอาไป
เออ ไปถึงนู่นโอ้ลืมนี่หว่า
วางไว้หลังกระบะเลย นี่แหละ
ไม่หายบ่นี่
หานี่เดี๋ยวผมก็เก็บ เอาตรงนี้ออกไปเลย
อุปกรณ์
ผมต้องยกของตรงนี้ออก
อู้ของช่างเอี่ยวมันสะท้อนแสงนี่หว่า
ใช่
ของเสี่ยท็อปด้วย
ท็อปก็สะท้อน
ของผมไม่สะท้อนเลย
พวกนี้มันติ๊กเกอร์ธรรมดา
ใช่ไหม
พวกนี้มันไอ้ติ๊กเกอร์ตัดไง
อ๋อนั้นตัดป่ะ
ใช่ของเดอะท็อปมันจะสะท้อนแค่ตัวแดงบนตัวดำไม่เห็น
อืม อืม
มันจะ ชื่อจะขาดไปเลย
อืม
เวลามองไกลจะเห็นได้แค่ตัวแดง
ครับ ท้อนแสงนี่ วันนี้พี่มิ่มมันนั่งเฝ้าทั้งวันเลยป่ะ
เดี๋ยวต้องอยู่เป็นเพื่อนนะ
เก่งคะ
อุ้ย อะไรนะ
พี่แต่ตู้เย็นหนูมันไม่ระเบิด ดูอ่ะ มันฟอดออกอ่ะ
เออแล้วมันจะได้ไหมเนี่ย
ช่องฟิตอ่ะ
ไปแช่ไว้ทำไมช่องฟิตล่ะ
ไปตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ไม่รู้
เอา
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตั้งนานแล้ว